อสมทตาก ร่วมกับ ตากพิทยาคม
สวัสดีครับ ผมนายชิดชินรสทิมทอง ชื่อเล่นอองตวนครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนาเสาเรือน ชื่อเล่นชื่อแพทริกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยดาศิลากฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัชยา บัวทิพย์ ชื่อเล่นชื่อเวียค่ะ
ชื่อนางสาวสุพิศราชัยศรีชื่อเล่นมินนี่
มาจาก
ตากพิทยาคม
พวกเรามาฝึกงานที่
ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมจากราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจเธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจ เธอ ฉัน